ได้ไพ่ราชินีแห่งงาน ได้ไพ่งาน งาน โอ้โห เด่นเรื่องงานเนาะ ถ้ารองานจะได้งาน ถ้าเบื่องานเซ็งงานหรือคิดจะเปลี่ยนงาน เปลี่ยนงานได้สำเร็จ ถ้าถามว่าจะเปลี่ยนจริงๆได้สำเร็จไหมเปลี่ยนได้ เพิ่มงานก็ดี มีงานอยู่แล้วเพิ่มขึ้นมาอีกก็ได้สำเร็จเหมือนกัน นะชาวราศีกันนะ สัปดาห์นี้ไพ่เด่นเรื่องงานนะครับ นอกนั้นเป็นยังไงบ้าง โอเค ต้นสัปดาห์ดีมาก ปลายสัปดาห์กลางๆนะ งานถ้ามีปัญหาในเรื่องของงานเรื่องวัตถุดิบ เรื่องการเกษตร เรื่องการติดต่อต่างๆพวกนี้มีผู้ชายคนหนึ่งช่วยเหลือเราได้ เกณฑ์ชะตาในช่วงของวันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ดี วันที่ ยี่สิบ กลางๆ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถือว่าใช้ได้นะครับ วันที่ ยี่สิบสอง ระวังพลัดตกหกล้มของหาย หรือรู้สึก ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นัก ในเรื่องของความรักหรือเรื่องของ เพื่อนผู้ร่วมงาน สัปเกณฑ์สัปดาห์นี้ชาวราศีกันถ้ามีคนชวนให้ลงทุน หรือหุ้น หรือ ระวังซื้อของมีตำหนิ การลงทุนงด งดนะ ให้ทำงานตามปกติ สัปดาห์นี้กลางๆทำงานตามปกติ จะเด่นในเรื่องของการติดต่อต่างประเทศ เรื่อง ไอ ที เรื่องออนไลน์ เรื่องการเรียน เรื่องการศึกษาหาความรู้ การแก้ไขปัญหางาน ไม่ควรมีงานทำอย่างเดียว ชาวราศีกันเป็นคนที่ จะมีคนมาขอคำปรึกษาจากเราอ่ะ เออ เขาไว้ใจเราอ่ะ เขาชอบให้เราแนะนำนู่นแนะนำนี่ เราก็มีความรู้ความสามารถที่จะแนะนำคนได้ดี นะ มีเซนส์ดี มีความรู้ทางด้านโหราศาสตร์ สายมูสายธรรมะอะไรก็แนะนำเข้าไปดีนะ แนะนำในสิ่งที่ถูกนะนะครับผม เกณฑ์ชะตาได้ไพ่ดาบแบบนี้เนี่ย ระวังจะ มีเรื่องปวดหัว ปวดตา ปวดเข่า ปวดขา ปวด ก้นอะไรประมาณนี้ เออ แล้วก็ สัปดาห์นี้เป็นไพ่กลางๆนะ บางคนก็จะมีความกังวล ถ้าเกิดว่ามีคนแก่หรือคนเจ็บอยู่ในบ้านก็เป็นประมาณนั้นนะครับ นะ ถ้าเกิดว่าสัปดาห์นี้ไปติดต่อหน่วยงานราชการ อาจจะมี คำพูดอะไรที่ไม่ค่อยพอใจแล้วก็เฉยๆไว้นะ อย่าลืมเอกสารนะนะครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่กลางๆ แต่ขอให้มีโชคเรื่องงาน หรือโชคจากการเสี่ยงก็ได้ สื่อนำโชคไม่มีอะไรโดดเด่นนะครับ ความรักคนรักมีเกณฑ์เดินทางนะ หรือว่าอยู่ไกลกันอยู่แล้ว แต่ถ้าไม่ได้อยู่ไกลถ้าอยู่ใกล้กันนะครับ คุณจะสนใจเรื่องของงานต่างคนต่างเรื่องของธุรกิจมากกว่า สัปดาห์นี้เอาใจคนรักหน่อยนะ คนรักเขาคิดถึงคุณ นะครับ เขาคิดถึงคุณ ไพ่บอกไว้แบบนี้ ประมาณนี้แหละครับ สีเหลืองเป็นสีเสริมดวงชะตา ถ้าเกิดจะปล่อยปลา นะจะต่อเติมที่อยู่อาศัยดูช่างให้ดีเพราะบางคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยที่ต้องซ่อมแซม สัญญาณ ไวไฟ สัญญาณไฟฟ้าอาจติดขัดได้ นะครับดูระบบไฟสักนิดหนึ่งนะครับจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องนี้ นะสื่อนำโชคใครมีแม่บ้างอายุแม่เลขที่เกี่ยวกับแม่แม่จะอยู่ไม่อยู่ก็แล้วแต่เขาบอกเลขที่เกี่ยวกับแม่ให้โชคเลขหน้าไพ่เป็นเลขเจ็ดหนึ่งสี่เก้า